สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบอสแล้วก็พี่แม็กนี่วันนี้เราจะมานอกสถานที่กัน พูดง่ายๆก็คือวันนี้เราจะมางาน Motor Expo กันครับ จริงๆผมมีแผนว่าจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ทุกคน <laughs> ผมอยากเป็นวิถี biker บ้างอะไรแบบนี้นะ ก็เลยว่าจะมาดูรถแล้วก็วันนี้ได้กล้องมาตัวหนึ่งด้วยเป็นของฟูจิเดี๋ยวเอาให้ดูเนาะอยู่ในนี้ ก่อนอื่นเราเข้างานกันก่อนดีกว่านะตรงนี้เสียงมันค่อนข้างดังนิดนึงนะไป นี่คือ Fuji X-M5 ครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นกล้อง Fuji ตัวแรกที่ผมเคยจับครั้งแรกในชีวิตที่จับแบรนด์นี้ครับ ก็ขอบคุณทาง Fuji ด้วยที่ส่งมาให้นะ เอาจริงๆครับ รูปลักษณ์ดีไซน์มันดูชิคมากเลยนะ ดูหล่อแบบ ดูเป็นคน cool ๆอ่ะเออสวยมากเลยอ่ะ อันนี้ครับเป็นกล้องไฮบริดแล้วก็จุดเด่นของ Fuji เลยอ่ะที่ผมไปหามานะก็คือจุดเด่นของเขาคือพวกฟิลเตอร์ฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยพวกสีฟิล์มต่างๆ ดูเขาให้ความสำคัญกับตัวนี้มากเลยนะเห็นไหมวงล้อตัวนี้ครับ dial ตัวเนี้ยคือฟิลเตอร์ของฟิล์มทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้เอาไว้ทำอะไรเลยครับ นอกจากเปลี่ยนฟิลเตอร์ฟิล์ม คือเขาเน้นมากๆ เขาเน้นมากว่าเอ้ยกล้องตัวเนี้ย คุณต้องถ่ายแบบฟิลเตอร์ของเขาอะไรแบบนี้แล้วจะได้ look แบบฟิล์มฟิล์มอะไรแบบเนี้ยเออเขาเน้นมาก ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละกล้องที่เน้นการถ่ายรูปแบบฟิลเตอร์ขนาดนี้เนาะ อีกอันหนึ่งที่รู้สึกแปลกใจก็คือ dial ตัวนี้ครับ เนี่ย dial ตัวเนี้ยมันสามารถกดได้ทุกคน นอกจากจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ยังกดได้ด้วย แล้วมันเป็นการเลือกโหมด ซึ่งอันเนี้ยโอ้ใช้งานง่ายมากอะใช้งานดีจัดผมเพิ่งเคยเจอ dial แบบนี้เป็นครั้งแรกนะเอออันนี้ชอบอันนี้ชอบจริง หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากกว่านี้แล้วนอกนั้นก็จะเหมือนกล้องอื่นๆ ปกติทั่วไป แต่ด้วยรูปลักษณ์ด้วยอะไรแบบนี้ผมว่ามันเท่มากเลยอะโคตร cool เลยอะแล้วจอครับสามารถ flip ได้แบบ 360 องศาเหมือนกันเห็นไหมนี่เหมือนกล้องปกติทั่วไป ในยุคสมัยนี้กล้องจอจะต้องเป็นแบบนี้ทั้งหมดเนาะอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบมากเลยนะสำหรับตัวนี้ก็คือเรื่องงานวิดีโอ ซึ่งบอกเลยว่าวิดีโอเนี่ยโคตรดีครับ ไม่น่าเชื่อว่ากล้องตัวแค่นี้ถ่ายวิดีโอได้แบบเฮ้ยมันดีมันดีแบบมันดีมากๆดีแบบน่าตกใจอ่ะดีจัดๆเลยอะตัวนี้ครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ 6.3K 30 เฟรม ซึ่งเป็นความละเอียดที่ผมแบบเราจะเอาไปใช้งานอะ 6.3K คือ sweet spot สำหรับผมคือแบบจุดที่ดีที่สุด เพราะว่าเราเอาลง YouTube เนี่ย บางทีการถ่ายแบบ 4K เป๊ะๆอะมันจะต้องมีการ crop แล้วมันค่อนข้างจะเสียความละเอียด แต่ว่ากล้องที่ผมเจอ ล่าสุดเลยนะที่ผมได้ใช้ก็คือกล้อง R5 Mark II ตัวนั้นมันถ่ายได้ 8K แล้วก็ 4K อ่ะมันแบบกระโดดข้ามเกินไปหน่อย แล้ว 8K อะไฟล์มันหนัก ผมไม่ค่อยปลื้มกับการที่ 4K แล้วกระโดดไป 8K อ่ะแต่ตัวนี้ครับมี 6.3K มันแบบพอดีอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกพอดีมากเลย แล้วก็นอกจากจะถ่ายวิดีโอดีแล้ว พวกโปรไฟล์ก็ดีมากๆเลยนะ ตัวเนี้ยถ่ายแบบ 10 บิตได้ และที่สำคัญก็คือตัวนี้มี F-Log 2 คือโหคุณภาพโคตรดี ผมว่านะ ดึงแสง over ได้ดึง shadow ที่มันจมได้ประมาณสัก 2-3 stop ประมาณนี้เลยนะ คือแบบดึงได้ดีมาก แล้วก็ bitrate ครับ ตัวนี้ bitrate สูงสุดถึง 200 เมกะบิต per second คือแบบ โอ้โห ก็แค่เนี้ยแต่ถ่าย bitrate ได้เยอะมากอะผมแบบเฮ้ยโคตรเวอร์อะมันดีจริงดีจริงทุกคนนะเหมาะกับการเอาไปถ่ายรูปหรือวิดีโอ vlog อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ผมว่ามันค่อนข้างจะไฮบริดมาดูเลนส์กันนิดนึงแล้วกัน เลนส์ตัวนี้ครับเป็น 15-45 นะ เป็นเลนส์ที่แบบว่าเล็กๆ น่ารักน่ารักเหมาะกับการ vlog มากเลย เบาจัดๆทุกคน และนี่ก็คือเซ็นเซอร์ของเขา นี่ฟูจิเซ็นเซอร์น่ารักครับเป็น APS-C เนาะความละเอียดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู คือแบบมันดูมินิมอลมากเลยอ่ะ มันดูเล็กดีจังเลยผมชอบนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมมองไอ้กล้องแบบเนี้ยเป็นกล้องแบบกะโหลกกะลามากเลยทุกคน แต่ว่าปัจจุบันนี้ครับมันคนละแบบแล้วจริงๆ ในปี 2024 ครับ กล้องขนาดเนี้ยคือแทบจะเทียบเข้ากล้องโปรแล้วอ่ะ มันโหดแบบ โอ้สุดยอดอ่ะ โอเคเราพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในงานกันดีกว่าเนาะว่ามีรถอะไรบ้างที่น่าสนใจ แล้ววันนี้ผมจะได้รถกลับบ้านหรือเปล่า เข้ามาในงานแล้วครับ นี่อยู่กับจันแม็กพี่แม็กวันละตัว
ครับ
ไปเราไปดูมอไซค์กันดีกว่า
ดูรุ่นไหนไว้
วันเนี้ย บอสดู Honda CL 500 ไว้ มันเป็นรถทรงแบบว่า
อ๋อ
Camber
อ๋อเราจะมาสาย biker แล้วใช่ไหม
ใช่แต่ว่าสาย biker กล้องกับ biker มันดูเป็นอะไรที่เข้ากันดีนะพูดถึงนะ
สาย biker ไว้ใจ
ตรงส่วนทางขวาครับ เข้ามาในบูธก็จะเจอพวก บูธมอเตอร์ไซค์นะทางขวา
ทางซ้ายป่ะเพื่อนเอาทางขวาเรา
เข้าบูธขวาสิ
เออถูกแล้ว ขัดทำไมวะ
พาหลง นี่ครับบูธ Honda
อ่าไหนรุ่นไหนบอสจะเอา
จริงๆบอสมองไว้สองรุ่น <laughs> จริงๆบอสมองไว้สองรุ่น
ตอนนี้ใช่ไหม
บอสมองไออันนี้ Rebel 500
โคตรเท่เลยว่ะ
เอ้ยอันนี้ Rebel 1000ถ้าจำไม่ผิด
ปันเหรอ
เนี่ย
เอ๊ะ
ตรงเนี้ย
ลองขึ้นคอมไหมขึ้นคอมไหม
นี่ เฮ้ยอยากลองอยู่นะ อยากเห็นตัวเองว่าพอขึ้นคร่อมมันเป็นไงโทษนะครับ
เออ เออ <laughs>
ขอขึ้นได้ไหมเนี่ย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เหมาะปะ เหมาะปะ
เฮ้ยอย่างเท่เลยอ่ะ
<laughs> ถ่ายรูปไว้หน่อยดิอยากได้รูปอ่ะ
วิถี biker ว่ะ
เฮ้ยมันขี่ง่ายนะแต่เนี้ยจริงๆ
เดี๋ยวให้ดูมุมให้ดูมุมโอ้โห
ถ่ายรูปไว้หน่อยแบงค์ถ่ายรูปไว้หน่อยเดี๋ยวถือกล้องอันนั้นให้
อันนี้นะนี่เลย
ถ่ายได้เหรอ
ได้
เฮ้ยดีอ่ะ
ทำไมเป็นขาวดำวะ
ใช่ใช่ใช่เปิดโหมดขาวดำไว้
อ๋อ
ไอ้ฟูจิตัวนี้มันมีฟิลเตอร์ไงเขาเน้นฟิลเตอร์มากเลยอันนี้ที่บอสบอกว่า
อ๋อ
CL 500อันเนี้ย Scrambler อันนี้มันจะสูงกว่ารถคันนี้นิดนึง
เออ
อันนี้มันจะทรงต่ำอันนี้มันจะสูงขึ้น
เออ ลองคล่อมคันนี้
โอ้ยสูงว่ะกางเกงจะขาดเลย
เป้าแตกนะ เป้าแตกเป้าแตกโอ้ยอย่าง
โอ้
รถเขาล้มนะเพื่อน เอ้ยโอ้ยอย่างเท่อย่างเท่
โห โห อันนี้สูงอ่ะ อันนี้รู้สึกสูงขึ้นแบบเยอะมากเลยต้องเขย่งเลยนะ ขออีกที
นะโอเค
ได้ปะ
ได้ ถ่ายรูปให้พิธีกรกันนะฮะ
<laughs> อันนี้ก็ได้อยู่นะ
รีวิวเลยพี่
จริงๆเฮ้ยมันได้ว่ะเหมาะอยู่นะ
ได้ไหมได้ไหม โฟกัสเปล่ามันไม่ใช่มันถามว่ามันโฟกัสเปล่าเออ
โฟกัสโฟกัส โฟกัสทั้งภาพเลยชัดมากเลย
โหเท่เลยว่ะบอส
เฮ้ย ดีว่ะ
ทรงบอสเลยว่ะ
เนาะ รู้สึกว่ามันเหมาะกับผมปะทุกคน
เออ
เหมาะปะ
ได้อยู่ได้อยู่นี่ถามพี่เขาเนี่ยเหมาะไหมพี่เหมาะกับเพื่อนผมไหมนี่นะ
<laughs> ป้ายยาหน่อย
เหมาะเฟี้ยวเลยครับพี่
เดี๋ยวอยู่ พี่ก็อวยไปเรื่อยดู
พี่ได้เปอร์เซ็นต์ไหมนะได้เปอร์เซ็นต์ พี่ก็บอกว่าทำหลายปีไม่ได้เลยครับเปอร์เซ็นต์ยังไงต่อเพื่อนทำไมถึงอยากได้รุ่นนี้
จริงๆไม่มีอะไรเลย
อืม
ดีไซน์ล้วนๆคือบอกตรงว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องเครื่องยนต์อะไรเลยเอาจริงๆไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับพวกมอไซค์ไม่รู้เลยแต่ว่า
เออมันเท่ดี อืม อืม
ดูรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันรู้สึกว่าเอ้ยมันคลิกว่ะ
เออ
มันก็เลยแบบอยากได้ลองถามโปรไหม
ลองถามโปรเลยถามโปรกับพี่คนไหนอ่ะ
พอดีผมสนใจตัวเนี้ยครับ มันมีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
พี่บอสเขาเนี่ยไงเขาถ่าย รีวิว
ครับอันตัวนี้แถมชุดแต่งแถมประกันทะเบียนพรบราคา
ครับ
standard ก็คือ 226,800 บาท
29,000 ครับ ครับผม อ่า มันมีแบบว่าฟรีดาวน์ไหม
ฟรีดาวน์ถามว่ามีไหมอยู่ที่เครดิตลูกค้าเลยครับ
อ๋อได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดเครดิตลูกค้าแบบ cover กับทางไฟแนนซ์หรือเป็นลูกค้าเก่ากรุงศรีอะ ออกรถ ฟรีดาวน์ได้เลยเรียกง่ายๆว่าผมมี
อ๋อ
gift voucher ให้ลูกค้าอยู่เอาไปเป็นเงินดาวน์แค่เท่านั้นพอ
ครับผม อ๋อ
ครับผม
ผมถามนิดนึงตัวแต่งที่เขาให้มาเนี่ยมีอันไหนมั้ง
มีหนึ่งอย่างครับตัวนี้หน้ากากหน้า
อันนี้เป็นชิล
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นการ์ดแฮนด์นะครับแล้วก็มีตัวที่เก็บอุปกรณ์นิดนึงตัวนี้
ครับผม อันนี้มันแขวนได้ไหมหรือว่าเป็นแค่
แขวนได้ไหมอันนี้แขวนไม่ได้ครับมันเป็นสายอุปกรณ์แบบสำรองปกติ
อ๋อ
CL อ่ะอุปกรณ์สำรองอ่ะมันจะถูกงัดไว้อยู่ตรงนี้
อ๋อ
นะครับ
นี่มันจะมีตรงนี้ให้นะทุกคน
อืม
ใช่ครับ
มีกะ
ถ้าซื้อวันนี้เหรอไอ้ยถ้าแบบซื้อในงานน่ะเหรอ
ถ้าเอาตัวนี้
ได้ง่ายได้ฟรีเลยปกติชุดแต่งเนี้ยจะขายแยกประมาณ10,000 บาท
อ๋อ
ราวๆนี้
อันเนี้ยตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่กังวลที่สุดคือความร้อน
อืม
คือท่อมันอยู่ตรงนี้คนซ้อนเนี่ยจะโดนหรือเปล่า
คนซ้อนจะโดนไหมพี่
ตัวนี้หนา3ชั้นเอาขาแนบได้เลยผมลองดูแล้วครับเพราะว่าขี่ไปกิจกรรมเอาแนบไปเลยครับเพราะว่ามันมีชั้นหนึ่งตรงนี้แล้วก็มีรองอีกชั้นหนึ่งตรงนี้
อ๋อ ขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ อือฮึ
แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ก็กว่าจะถึงท่อแค่อุ่นครับอุ่นนิดเดียวอุ่นนิดเดียวเลยครับรู้สึกแค่อุ่นนิดเดียว
ก็คือแค่อุ่นใช่ไหม อันนี้ถามไว้เผื่อเฉย ถามไว้เผื่อเฉยครับ
ไม่ร้อนแน่นอนครับเพราะว่ามีลูกค้ามาซื้อกังวลมากับภรรยา
อืม
ภรรยาบอกร้อนแน่นอนให้ไปลอง test drive ที่ข้างล่างเลยครับก็เอาขาแนบได้เลย
ครับ โอ้ นะ
ลองมาแล้ว
ก็แสดงว่าชัวร์นะแต่สำหรับผมไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าผมโสด
เราไม่ซื้อเผื่อมีแฟนเหรอวะเราไม่คิดว่ามีแฟนเหรอ
ไม่ อีกตัวหนึ่งที่ผมสนใจคือ Rebel 500
Rebel 500เนี่ยครับก็จะ
ใช่
ไปเดินเลย
มีตัวแต่งมาโชว์
ตัวนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวแต่ง
อันนี้ตัวพันป่ะครับ
อันนี้ตัว1,100ครับ
อ๋อ1,100อันนี้ 500
1,100ก็จะราคา 429,000
อันนี้เท่ากันเนาะกับ CL ใช่ไหมครับ
ราคาเท่ากันตัวนี้ราคาจะอยู่ที่สักครู่นะครับ 236,500 เนื่องจากมันมีชุดแต่ง
อืม อ๋อไม่ได้ฟรีแบบไม่ได้แถมแบบตัวนั้นโอเคพี่ขอบคุณครับเดี๋ยว
ใช่ ดีครับ
ผมว่าเดี๋ยวผมได้มาแน่
ได้ครับ
<laughs> นะรอลุ้นกันว่าจะได้ไหมก็บอกตรงว่าไม่มีเงินดาวน์ <laughs> แต่อยากได้ <laughs> ขอบคุณครับพี่
โดนใช่
จริงๆมันมีอีกแบรนด์หนึ่งคาวาซากิ
ไหนไปดูคาวาก็ได้
Emination Eminator ที่เพิ่งออกมานะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเอาจริงๆตัวนั้นก็สวยมากเหมือนกันนะ
เออไปดูคาวา แต่มันก็ถ้าบอสเอาต้องเอาดำด้าน
ดำด้านเหรอ
ใช่สีเขียวมันคนแก่ไปอ่ะ
อ๋อ จริงๆว่าบอลมองสีเขียวแก <laughs> ถ้าแม็กพูดอย่างนั้นมันก็ใช่อะนะพูดถึง
เออ สีเขียวมันเป็นแบบคนแก่ๆไป
แล้วสีไข่ work ไหมพูดถึงสีที่เลย
สีเมื่อกี้ก็สวยเมื่อกี้
หรอ
แต่ว่าบอสอยู่หอ
ไม่มันมีประตูล็อกไม่หายไม่หาย
เหรอ เหรอ
ไม่หาย
รถตลาดเลยอ่ะ
<laughs> งานเข้าเลย
รถตลาดเลยตื่นมาเอารถกูหายไปไหนวะเนี่ย
อุ้ยรถไฟฟ้าทุกคน
รถไฟฟ้าใส่น้ำได้
รถไฟฟ้าจุ่มน้ำไปดี ใครที่กลัวแบบว่าลุยน้ำในกรุงเทพตอนน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ
เออ ใครกลัวไฟดูดอะไรเงี้ย ว่าแต่ว่าพี่ MC สวยนะว่าก็ไปลองกล้องไว้บ้าง
แล้วก็อันนี้อย่าลืมนะเกือบลืมเลยฟูจิ นะอันนี้
ฟูจิรุ่นไหน
XM5
นี่ขอพี่เขาถ่ายนี่สวยได้ด้วย นี่ฮะเราให้ดูว่า เราถ่ายจริงนะฮะเราถ่ายจริงใช้จริง
มันใช้ง่ายนะ ถ่ายจริงใช้จริง อ๋อเขาถ่ายวิดีโอกันอยู่
ที่เขาถ่าย TikTok กันป่าวะ
น่าจะใช่
น่าใช่
แต่ถ่ายแนวนอน เอาจริงๆนะผม เสียงดังมากเลย ผมไม่ถนัดกับการถ่ายคนเลยอันนี้จริงๆคือไม่มีเขาเรียกไม่มีพรสวรรค์ด้านนี้เลยสักนิดเดียว
เออ
ให้พี่แม็กลองถ่ายดู
สวัสดีผู้บริหารสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติ
นี่ขอถ่ายพี่เขาเนี่ย
เนี่ยอันนี้เป็นฟิลเตอร์แม็ก
ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่บูธ
เหรอ
ใช่ทั้งหมดเนี่ย
New Smart Electric Scooter
คือฟิลเตอร์หมดเลยเราสามารถเลือกแล้วก็เลือกสีได้เลยเขาเน้น
ที่สุดของรถจักรยานยนต์ขับขี่สนุกด้วยพลังงานไฟฟ้า
เราถ่ายปกติได้ไหม ถ่ายแบบ
ปกติรู้สึกมันจะเป็นตัว
100%ยานพาหนะที่ตั้งใจคิดค้นให้ smart ใช้งานง่ายเพื่อคนทุกไลฟ์
ST อะไรสักอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวเรารอดูก่อน
สไตล์ และในช่วงนี้ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านรับชม VTR New Make Life Electric พร้อมกันได้เลยค่ะ
ถ้าเป็นปกติมันจะเป็นตัวนี้อันนี้ ใช่ เรื่องถ่ายคนต้องให้พี่แม็กครับเพราะว่าพี่แม็กเก่งเรื่องการถ่ายคนมากผมนี่ไม่ได้เลยจริงๆ
พี่ครับขอถ่ายสักรูปเลยครับ เอ๊ะโอ้สีผิวคนสวยมาก
ผิวสวยเนาะ
สีผิวสวยมาก
ไม่ถึงกับ smartphone อะแต่ว่ามัน real อะ
เออ
แต่มันสวยกว่าจริงๆนะ
เออนี่ให้ดูนี่สิ
New World Number One Smart Electric Scooter
นี่ skin tone ดู skin tone อมชมพูมาเลยครับ
การันตีด้วยการชนะออกแบบระดับ
ไม่มีเซ็ตเลยนะไม่มีเซ็
ไม่มีเซ็ต
นานาชาติถึง
ตเลย
นี่เรามาถึงบูธคาวาซากิแล้ว
ไม่ใช่เขาตะกี้นู่น
เอ้าเหรอเอาอันนี้ไม่ใช่โทษที
นู่นนู่นอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไฟฟ้ารถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เฮ้ยแต่รถไฟฟ้าก็เยอะอยู่นะพูดถึง
อันนี้น่าซื้อไปไว้ออฟฟิศนะ ไม่ต้องเติมน้ำมันเลยแต่มีสกูตเตอร์ชีวิตดีๆฮะ
โอ้แต่มันขี่ได้ระยะทางแบบ100 กิโลเองอะ
นี่ไง ไงคาวาอุ้ยคาวาก็
โอ้เขาปิดอยู่อะ
เขายังไม่เปิดตัวไงยังไม่เปิดตัวแบบเป็นทางการ
เปิดกี่โมงครับเนี่ยอ๋อจริงแม็กตัวนี้ ไม่ต้องรอก็แล้ว
เฮ้ยอันนี้ก็เท่ว่ะ
ใช่ตัวเนี้ยที่บอสดูอยู่เหมือนกัน
อันนี้ทรงบอสเลยอ่ะ ทรงบอสทรงบอสนี่ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
อันนี้400 ซีซีถ้าจำไม่ผิด
ใหญ่เหมือนกันนะ400
นี่
ซีซี
ใช่เดี๋ยวขอลองขึ้นหน่อย มาทุกคน นี่ผมเล็งอันนี้ไว้เหมือนกัน เฮ้ยก็ง่ายอยู่นะพูดถึง ดีปะเหมาะปะ นี่ เฮ้ยมันโอเคอยู่นะทุกคนดูสิ การขับขี่การยืนอะไรแบบนี้ผมว่าเฮ้ยมันง่ายกว่าตัวไอ้นี่นะ CL 500มันต้องเหย่งแต่เนี้ยมันนั่งแบบเต็มเท้าเลยดูดิเห็นไหมเฮ้ยโหทำไมมันหล่อจังวะคุณคนนี้
มันอยู่ที่คนถ่ายด้วยแหละ
<laughs> อันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ส่วนลด10,000
ส่วนลด 10,000
รถ 10,000
ฟรีประกันรถหายฟรีจดทะเบียนพรบ
โทษทีครับอันนี้ราคาเต็มเท่าไหร่
215,000
215,400 400 ซีซีอันนี้สองสูบใช่ไหมครับ
ลองสู้ครับ
เหมือนเป็นสองสูบแนวตั้งนะ สองจิตสองใจเหมือนกันอีกแล้ว
อันนี้ก็สวยนะเพื่อน อันนี้ขับไกลๆ work ไหมพี่ชาย
สบายเลย
สบายเลยใช่ไหมพี่
กำลังเหลือครับ
เขาหาแบบรถไปออกทริปอะไรเงี้ยพี่
ใช่
ถ้าเน้น service ถูกประหยัดน้ำมันกำลังเหลืออันเนี้ย ไม่เล็กไม่ใหญ่ น้ำหนักก็
service ถูกจริงเหรอ
ฮะ
service ถูกจริงเหรอคาวาซากิ
เอาจริงๆนะถ้ามันอยู่ที่พี่ว่าน้ำมันเครื่องที่พี่ใช้ดีกว่า
อ๋อ
คือจะแพงก็ถูกอยู่ค่าน้ำมันเครื่องรถพันโลแรกใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเราใช้น้ำมันคาวาน้ำมันคาวาลิตรละ300 กว่าบาทเอง
อ๋อ
ก็จะพันต้นๆอ่ะ
อันต้นๆนะ
บางคนบอก2-3 พันก็คือคุณไปเล่นน้ำมันลิตรละเป็นพันน้ำมันลิตร700-800อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสูงเลยพี่
จริงๆผมเคยได้ยินนะอันนี้เคยได้ยินว่าคาวาคือแบบพวกอะไหล่พวกอะไรแพง
คืออะไรเป็นบางชิ้นดีกว่าอย่าไปว่าทั้งหมดถ้าเราล้มมาเงี้ยแพงแน่นอน ถ้าล้มอะไรอะไรอย่างงี้มาถ้าโดนถังน้ำมันเงี้ยแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจิปาถะทั่วไปก็ไม่เท่าไหร่ครับ
อ่านั้นชัวร์อยู่แล้ว อ๋อ
นี่ค่า service ทำให้สูงอยู่แล้วพี่
โปรโมชั่นลด10,000นะทุกคนเอาไงดีเราจะไป Honda หรือเราจะมาอันนี้ดี
มันต้องถามว่าพี่เทียบกับตัวไหน
ผมดู ไม่รีเบลก็ CL มีสองรุ่นนี้ตรงรุ่นเลย ตรงรุ่นเลยแต่ว่า
แต่แบบว่าทรงนี้สวยนะ
มันเท่นะ
ต้องถามว่า เน้นสมรรถนะไหม
ไม่ผมเน้นหน้าตาอย่างเดียว
เอางี้ว่าชอบตัวไหนซื้อตัวนั้น อ่า
<laughs> นี่
ง่ายๆ
ขนาดคาวาซากินะเขายังไม่อวยตัวเองเลยทุกคน
เข้าตัวไหน
ดูความ
พี่เขา
ซื้อตัวนั้น
จริงใจ
จริงใจกับลูกค้าไงแบบไม่อวยแต่ถ้าชอบสมรรถนะก็ต้องนี้ใช่ไหมสมรรถนะต้องรุ่นนี้ใช่ไหมพี่
เขาจริงใจนะปกติ
คือถ้าเราเปรียบเทียบอะฮอนด้าจะเป็นเรื่องของ เขาอาจจะเรื่องรอบตัดอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละปัญหาคือผมไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยจริงๆนะผมดูรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
ต้องบอกว่าจะเอาเร่งแซงกับว่าวันนึงเราแบบว่าเอ้ยออกขวาจะแซงไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ตอบตรงอันนี้ติดมือไปเลย
เร่งเร่งเปิดเลย
อ๋อ
แล้วรอบจะยาวกว่า
รอบมันดี
อ๋อ
รอบมันจะยาวกว่าด้วยครับ
กว่า
คือฮอนด้าเขาอาจจะ save น้ำมันในการวิ่งฝ่าแต่ว่าเรื่องความเร็วหรืออัตราเร่งจะน้อยกว่า
อืม เออเหมือนผมเห็นมันผ่านมันคือเครื่องบล็อกเดียวกับพวกนินจา
ใช่
อ๋อ
ถ้าพวกนั้นวิ่งทะลุ200อ่ะ ไอ้นี่ก็107
<laughs>
108 109สบายสบาย
อ่า ดีอยู่นะ อ่าอันนี้ถามตรงๆเลยพอดีผมไม่มีเงินดาวน์สามารถ ออกได้ไหม
สามารถถ้าลูกค้าเครดิตดีก็ ดาวขั้นต่ำได้เลย
รอ
ใช่
ขั้นต่ำนี่เท่าไหร่ครับ
800ครับ
800
800ก็ออกรถได้เลยพี่เดือ
ก็ voucher 10,000ไงก็ 10,800 5%
อ๋อ เดี๋ยวผมมาอีกทีนึงเดี๋ยวผมมาเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปไปก่อนเดี๋ยวมาให้เดี๋ยวค่อยมาเช็คครับพี่ว่าติดเครดิตเปล่า
ได้เลยชอบอะไรเอาอันนั้น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยขอบคุณครับเนี่ย
ทุกคนประมาณนี้ครับเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ามีอะไรอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายเพิ่มนะแต่ว่าตอนนี้ เราน่าจะได้ของที่เราต้องการแล้วล่ะ
อืม
พวกบรรยากาศอื่นๆเงี้ยเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอมาแล้วก็เอามาตัดเป็นอินเสิร์ตให้ทุกคนชมแล้วกันเนาะเพราะว่าเอาจริงๆผมอยากไปซื้อรถแล้วนะประมาณนี้ครับก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ช่องของเราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ผมบอลแล้วก็พี่แม็กซ์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย